สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน แมงมุมตาโตกันค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฮาโลวีนค่ะ เราก็เลยพับแมงมุมยักษ์ตากลิ้งขึ้นมา น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราพับนะคะก็คือ ริบบิ้นขนาด 8 มิลนะคะจำนวน 4 เส้นความยาวก็อยู่ที่ 18 นิ้ว ส่วนที่เป็นขาของแมงมุมนะคะ เราใช้ลวดกำมะหยี่ค่ะ 1 เส้น ความยาวอยู่ที่ 11-12 นิ้วค่ะ แล้วก็มีตากลิ้งที่ทำให้แมงมุมของเราตาโต เดี๋ยวเรามาเริ่มพับแมงมุมกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็นำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นมาวางเรียงกัน จากนั้นก็พับครึ่งค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำฐาน 4 ค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมา 2 เส้น ใช้เส้นขวามือนะคะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่ 3 เราก็นำมาวาง หรือคล้องข้างล่าง เส้นที่ 2 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 4 นะคะ เราจะลอดช่องของเส้นแรกค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ หยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ข้างนอกนะคะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราจะทำฐาน 8 ค่ะ หยิบริบบิ้นข้างล่าง พาดเฉียงขึ้นมาข้างบนทางขวามือนะคะ เส้นขวามือก็พาดเฉียงไปทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบนพาดเฉียงลงมาซ้ายมือล่าง และเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่องนี้ จากนั้นก็ดึงค่ะ แล้วก็บีบโคนนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น แล้วก็หยิบเส้นที่2ค่ะ มาวางทับเส้นแรก เส้นที่3ทับเส้นที่2และเส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3เราจะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะวางริบบิ้นเส้นในสุด คือเส้นนี้นะคะ วางลงไป แล้วหยิบเส้นที่ฐานขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เดี๋ยวเราทำเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยแล้วก็หยิบ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าริบบิ้นข้างล่างจะหมดนะคะ ทีนี้เราก็หยิบเส้นสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาวางไว้ข้างบนแล้ว จากนั้นนะคะ เราจะหยิบเส้นนี้ค่ะ ปล่อยลงไปให้เหลือแค่3เส้นเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ข้างบน แล้วหันมาดูด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นห่วงๆนะคะ เราจะดึงขึ้นมา3ห่วงค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง เราจะใช้เส้นในสุดค่ะ เป็นเส้นแรกในการลอดช่องแรก แบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ เข้าช่องแรก แล้วไปออกในช่องที่2เส้นที่3เข้าช่องแรกค่ะ แล้วก็ไปออกในช่องที่3จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยมือซ้ายค่ะ แล้วก็ขยุมนิดนึง ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ก็จะได้รูปทรงกลมนะคะพอดึงกระชับดีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อทำการข้ามริบบิ้น เราจะดึงให้กระชับอีก1รอบค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วนับไปทางซ้ายมือนะคะ นับไปค่ะ 1 2 3 แล้วทำการพาดริบบิ้น แล้วไปเก็บไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้น นับซ้ายมือ 3 แล้วก็ข้าม เราจะตอนนี้นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะลอดช่องโดยหยิบเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก ลอดช่องแรกค่ะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางเส้นสุดท้าย เราก็ลอดช่องเลยค่ะ เส้นที่2ถัดมานะคะ เข้าช่องแรก แล้วไปออกในช่องที่2ค่ะ เส้นที่3 เข้าช่องแรกนะคะแล้วไปออกในช่องที่3ค่ะ ทีนี้ให้เราดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ซ้อนกัน แล้วก็ดึงให้กระชับอีก1รอบค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือฝั่งนี้ เราก็สามารถนำเหรียญค่ะ มาใส่ได้เลย เวลาใส่นะคะ ก็ใส่แบบนี้ค่ะ หยอดเข้าไปในช่องนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกรอบ เราจะทำการเก็บริบบิ้นนะคะ โดยหยิบขึ้นมา1เส้น สอดไปตามแนวของเขานะคะ แล้วให้ปลายของเขาออกในช่องที่3ค่ะ แบบนี้ หรือจะนับริบบิ้นข้างๆก็ได้ค่ะ เราจะทำไปทางขวามือนะคะ แล้วก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีก1รอบ และเดี๋ยวเราจะ พลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะ นำริบบิ้นลอดไปตามแนวของเขานะคะ ริบบิ้นก็จะออกในช่องที่3ค่ะ แบบเดิมเลย คราวนี้ เราจะทำไปทางซ้ายมือค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับ แล้วเดี๋ยวก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็ได้ตัวของแมงมุมเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตกแต่งแมงมุมกัน เราจะเริ่มจากขากันก่อนค่ะ โดยหยิบ ลวดนะคะ กำมะหยี่ของเราขึ้นมา แล้วก็ พับครึ่งเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็คือครึ่งแรกของเรานะคะ ทีนี้ก็ พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดออกเป็น4ส่วนค่ะ เราก็ได้4เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำขากันค่ะ ใช้2เส้นค่ะ มาประกบกันแบบนี้นะคะ เหมือนตัวบวกค่ะ แล้วก็บิดลวดค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่2 เราก็วางตรงกลาง แล้วก็ บิดลวดเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ และเส้นที่4 วางตรงกลางค่ะ แล้วก็ บิด ก็จะได้ขาของแมงมุมนะคะ แมงมุมก็มี8ขา ฝั่งละ4ทำให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็จะดัดเป็นขานะคะ ดัด ตรงนี้งอหน่อยนึง แล้วก็ งอข้างล่างให้เป็นเท้า นี่นะคะ จะทำในลักษณะแบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง8ขาค่ะ ทีนี้8ขาของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาติด ตรงตัวให้ถ่างตรงนี้ออก กว้างๆนิดนึงนะคะ เราจะเอาตัวมาเสียบเข้ากับตรงนี้ ตรงขาค่ะ ให้หยอดกาว แต่เวลาหยอดกาวนะคะ มันจะไม่ค่อยสวยต้องให้ระวังนิดนึง เพื่อไม่ให้กาวเยิ้ม แต่ตอนนี้เราขอ แปะเทปกาวสองหน้าค่ะ เราก็จะแปะประมาณ ตรงกลางของ ลูกกลมๆหรือลูกส้มของเรานะคะ จากนั้นก็จะนำไป แปะตรงนี้ค่ะ เราพยายามทำ ขาให้กว้างๆขึ้นมาแล้วก็แปะเข้าไป ก็จะได้เป็นแมงมุมที่ก้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะน่ารักค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรที่เป็นตัวการ์ตูน จะต้องมีส่วนหนึ่งที่ ใหญ่ๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะแปะลูกตาค่ะ เราจะแปะตรงกำมะหยี่ ตรงนี้เลยนะคะ ขยับจากตัวของแมงมุมแล้วเราก็แปะลูกตาเลยค่ะ ก็จะได้แมงมุมในลักษณะแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย ตัวก็จะกลมๆอ้วนๆใหญ่ๆ เป็นแมงมุมฮาโลวีนที่มีสีสวยสดใสมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แมงมุมของเรา